ไล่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  ไล่ไล่พี่ขาวเร็วเร็วเหลือเกินเร็วมากๆเลยนะ
มา
เอาไปไม่ทันแล้วลูกไปไม่ทันแล้วลูกไปไม่ทันโอ้ยชน วิ่งลูกวิ่งวิ่งวิ่ง เป็นอะไรที่แบบว่าเร็วๆมากเลยนะคะจับภาพไม่ทันนะคะเร็วมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ
สวัสดีครับต่อจาก MP1 นะครับผมเจอกัน MP2 อีกต่อไป
MP2
ดูเด็กวิ่งครับ
วิ่งไม่ยอมหยุดเลยนะคะ
เด็กซนวิ่งอย่างเดียว
บายบูน เดี๋ยวนะพี่ขาวพี่ขาว
ใครขโมยกล้วยพ่อ
ดูนะคะขโมยกล้วยขโมยกล้วยมาแล้วได้มาหวีหนึ่ง
ไปขโมยกล้วย ขโมยกล้วยไปให้แม่เกด
เร็วเร็วเร็วเอาไปให้แม่เกดแล้วนะคะ
ดูไปมือนี่ดูมือนี่ ขโมยกล้วยไปเร็วเร็วไปดูสิ
ไหน
ไปดูใครแอบขโมยกล้วยไปดูสิ
ใบบุญมาแล้วลูกมา ไปเหยียบทำไมนานมานี่มาให้แม่เกดกินด้วยลูก พ่อไปเอาอีกแล้วพ่อไปตามอีกแล้วพ่อ เก็บกล้วยให้แม่เกดก่อน
ใครมาขโมยกล้วยทำไมนี่ใครมาขโมยกล้วยใครมาขโมยกล้วยพ่อนี่ นี่นายจับโจรก่อนจับโจรขโมยกล้วยเร็ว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 จับโจรขโมยกล้วยเร็วไหนอยู่ไหนไหนไหน
วิ่งวิ่งนี่ไม่กลัวชนต้นไม้เลยเด้
ใครไปขโมยกล้วยพ่อ ใครไปขโมย หนูใช่ไหมยอมรับก่อน หนูไปขโมยใช่ไหม
เห็นไหมแม่เกดเขาไม่เห็นแย่งเลยใช่ไหม ถ้าเป็น
เดี๋ยวเรา จะพาซุ่มจับขโมยเราดูนะเดี๋ยวเขาจะไปขโมยกล้วยน้องรอดูนะพาหนูแอบกล้องไปแอบถ่ายไป ไปแล้ว ถ่ายแล้วพี่น้อง
มาดูเด็กดื้อนะเด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อเอาไปขโมยกล้วยแล้วไปขโมยกล้วยแล้วเอาเลือกเลือกเลือก
แอบถ่ายนะไปแอบถ่ายนะไปแอบอะไรไปดูนะ
รีบแรงไม่ได้
ไม่ได้
รีบแรงนะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กล้วยนะคะไม่ได้กล้วยนะคะรีบนะคะรีบไม่มีใครเป็นไรไม่มีใครทำอะไรนะคะแต่ดูรีบ
ไม่มีแล้ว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 กล้วยหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
หนูได้กลิ่นนะพ่อดูได้กลิ่นเอาดู
ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้มาดูนะคะมาดูนะคะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ลัด เรามาเอฟจับขโมยกันนะคะแม่แม่จ๋า มาดูขโมยนะคะ ขโมยตุตะตุตะขโมยอะไรเดี๋ยวได้หลบข้างเสาก่อนหลบก่อนเดี๋ยวรอดักจับรอดักจับไหนไหนไหน ไหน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 ใครขโมยใครไหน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 เลือกเลือกเลือก
ใครทำอะไร ใครทำอะไรไหนไหนไหนขโมยอยู่ไหนไหนไหน
จับจับจับเร็วจับ โอ้ยเร็ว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 มากเร็วจะหลุดเลยนะคะขโมยไปให้แม่เกดเอาขโมยไปให้แม่เกดแล้วนะคะตอนนี้ขโมยไปให้แม่เกดโอ้ไม่ให้ไม่ให้ห่วงอีก
ไหนใครขโมยกล้วยพ่อไหน ไหนใครขโมยกล้วยพ่อมา ไหน ไหนใครขโมยกล้วยไหนหลักฐานไหนไหนไหนอยู่ไหน ไหนมา
แม่เกดไม่กล้าแยกนะแม่เกดไม่กล้าแยกนะคะ
คุณนะเก็บนี่เอาเก็บ มา
<laughs> เอาให้แม่เกดพ่อ
เฮ้ย เก็บเก็บเก็บเอามา เก็บนะ ใครไปขโมยกล้วย โอ้ยหนู ดิบดิบ
หนูอุตส่าห์ไปขโมยมาแล้วพ่อ
ใครไปขโมยกล้วยพ่อมา
นี่นะคะเป็นความสุขของน้องช้างนะคะที่ได้ออกมาจากข้างนอกนะคะ เขาจะอารมณ์ดีประมาณนี้นะคะ เด็กโซนเด็กโซน เหนื่อยแล้วก็พักกินกล้วย <laughs> เดี๋ยวไปเอาอีกแล้วนะคะไปเอาอีกแล้วไปอีกแล้วนะคะไปอีกแล้ว รู้ว่ากล้วยอยู่ตรงไหนหมดแล้ววิ่งไปเอาเลยนะคะ ไปอีกแล้วฟังก่อน ฟังกลัวคนนินทา ไปดูนะคะไปแอบขโมยกล้วยมาให้แม่ๆนะคะ จะไปหรือเปล่า โอ้เอาอาหารมาให้
ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน โอ้ยตดแล้ว โอ้เหนื่อยแล้วนั่งก่อนพาวิ่งวิ่งไปไหนนักหนาไม่รู้ พาวิ่งไปไหนนักหนาไม่รู้
วิ่งจนเหนื่อย วิ่งจนเหนื่อย
วิ่งจนเหนื่อยแล้วนี่
เหนื่อยแล้วนะคะขอพักแป๊บนะคะใบบุญบอกว่าขอพักแป๊บพ่อเหนื่อยแล้ว
ใครไปกินกล้วยพ่อใครไปแอบจับกล้วยพ่อมากิน ไหนเด็กคนไหนไปแอบกล้วยพ่อไหนเด็กคนไหนโอ้หนูอยู่นี่นี่ นี่คือเด็กหญิงใบบุญของเราครับบรรยากาศตอนช่วง บ่ายๆนะครับวันนี้ สำหรับเด็กหญิงใบบุญของเราก็มีอาชีพนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเร็วมากเรื่องไปแอบเอากล้วยมานะครับ ย่องย่องเรียกย่อง
หน้าที่ของเขาคือไปหาอาหารให้พ่อให้แม่ใช่ไหม
ไปหาเสบียง
หาเสบียง
คือเขารู้จักไปหาเสบียงด้วยเดี๋ยวนี้นะครับ
มีเสียง ใบบุญ แม่ เป็นไรลูก
บุญ บุญ บุญนี่ บุญ เฮ้ยถอย บุญ อยู่ไหน ไหนอยู่ไหน หายไหม หลบมาอยู่
จะหัดตูดขึ้นนั่งวันพ่อ
ดูขาหลัง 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 โอ้หนูเล่นด้วยโอ้หนูจะเล่นกับพ่อด้วย ให้ไปว่าอะไรมันเด็กคนนี้นี่ มันไปแอบเอากล้วยมาเฉยๆมันไปได้กล้วยมากี่หวีวันนี้เนี่ยมันไปเอากล้วยพ่อมากี่หวีแล้วนี่วันนี้เนี่ย พ่อเห็นไปย่องไป3 ครั้งแล้วนะวันนี้เนี่ย ฮะ มันย่องไปไหนเนี่ยเด็กเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย ฮะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว โอ้ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อนี่ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อ วิ่งจนเหนื่อยเลยบ่
เหนื่อยแล้ว
วิ่งจนหอบเลยนะ วิ่งจนหอบเลยนะลูกสาวพ่อ วิ่งจนหอบเลยนะลูกสาวพ่อ
อาการแบบว่าเหนื่อยก็ประมาณนี้
คือต้องพักเบรกก็บอกว่าต้องพักก่อนเดี๋ยวหนูชาร์จแบตกันแป๊บเดียวพ่อ หนูขอชาร์จแบตก่อนนะพ่อนะ
วิ่งไม่หยุดเลยตั้งแต่ออกมา
เอ๊ะ นิ่งๆแบบนี้เราลอดท้องช้างเล่นดีกว่า เราลอดเอาโชคดีกว่าวันนี้วันได้โชคด้วย
ขอโชคจากใบบุญนะคะ
ไปเดี๋ยวเราขอโชคดีกว่ามาบุญมานี่มา ลูกสาวพ่อมา มาให้พ่อรอดโอ้ยขาออกไป
รอดรับโชค
พ่อขอรอดหน่อยครับ
<laughs> รอดรับโชค โอ้ง่ายแท้โอ้ง่ายแท้เอ้าง่ายแท้เอ้าเอ้าง่ายแท้ <laughs> ได้แล้วหนึ่งรอบ
ใครมาทำอะไรหนูแบบนี้ พ่อทำอะไรกับหนูแบบนี้หนูไม่ยอมนะพ่อ พ่อต้องเอากล้วยมาติดสินบนหนูก่อน รอดแบบนี้มันง่ายไป แบบนี้มันง่ายไป เอาแบบยากๆหน่อยสิเดี๋ยวเอาแบบยากๆแบบยากๆแบบไหนแบบยากๆรอดไปทางนี้ดีกว่าไหม
<laughs> รอดได้แล้วสองรอบ
หนึ่งรอบ รอบอีกหนึ่งรอบได้ครบ3 รอบ
ได้สองแล้วอ่ะสาม้
โอ ย
<laughs> ง่ายแท้
วันนี้มันง่ายไงมันได้โชค
รับโชคกันนะคะตอนเย็นๆ <laughs> กางเกงเฝ้า
พ่อขายลูก โอ้พ่อรอดท้องหนู หนูให้รอดนี่หนูอารมณ์ดีหนูให้พ่อรอดเลย โอ้ย พ่อให้พ่อรอดท้องหนูหนูให้รอดเลยวันนี้หนูอารมณ์ดีวันนี้หนูอารมณ์ดีหนูให้รอดโอเคไหม โอ้คนนี้นี่ คนนี้มันเป็นเด็กดีแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ดื้อแล้ว มันซนมันเร็วซนแล้วคนนี้ เด็กคนนี้นี่ ไปนั่งด้วย จะนั่งด้วย มันนั่งไม่ได
ไม่กล้านั่งทับพอนะคะ
้หนูยังเด็ก
แต่นี้เขารู้ภาษามากแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจะนั่งทับ้แล้ว
หนูไม่ชนแล ว หนูไม่ชนแล้ว
ค่ะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ถ่ายคลิป ไปหลบๆว่าไป มานี่มาหุ่นมัน นี่นะไม่หาพ่อแล้ว มานี่มา ไหนมันอยู่ไหนโอ้ยหันจะตูดใส่อย่างงี้มันตดใส่พ่อทำยังไงนี่ ฮะ ลูกสาวพ่อ ไหนมันอยู่ไหน ไหนพ่อดูขาหน่อยสิ พ่อดูขาหน่อยสิ
น้องวิ่งจนเพลียเลย <laughs> วิ่งแรง
วิ่งหอบด
วิ่งเร็ววิ่งเร็วมากเลยนะคะ
ิ
วิ่งไล่พี่ขาวสองรอบ
ดูหางดูหาง มานี่มานี่มาหาพ่อมาใครว่าอะไรลูกสาวพ่อมามามา มาใครไปว่าอะไรนี่งอนอะไรหันจะตูดใส่อย่างเดียวเลยงอนอะไรมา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  มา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  มานี่มามา เดี๋ยวเราไปถ่ายดูไปวินก่อนนะ เหนื่อยเลยอยากนอนแล้ว อยากจะนอนแล้ว อยากจะนอนแล้วลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่ออยากนอนแล้ว ลูกสาวพ่ออยากนอนแล้ว
ง่วงนอนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องวิ่งมาแล้วเหนื่อยอยากนอน
อยากนอนแล้วครับอยากนอนแล้ว อยากนอนแล้วคนนี้อยากนอนแล้วคนเล็กนี่ คนเล็กอยากนอนแล้วคนเล็กนี่ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม นี่คือชีวิตประจำวันของเราครับชิวๆครับบรรยากาศตอนนี้ นะครับผมดูแลกันต่อไปครับสำหรับครอบครัวใหญ่ของเรา วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่การติดตามรับชมลาไปด้วยภาพน่ารักแบบนี้นะครับผมของเด็กหญิงใบบุญนะครับ
ดูแม่หมวยนะ ค่ะ
เด็กหญิงใบบุญมา
วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า
ใบบุญมาสวัสดีแม่ก่อนมานี่มา โอ้หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ไหนหนูอยู่ไหนโอ้ยไหน
ใบบุญใบบุญ hello ก่อนลูก hello
ฮัลโหลก่อนฮัลโหลก่อนกดมานี่แล้วกด
hello good
evening แล้วไอ้กด afternoon กด afternoon
<laughs> good good ทุก good เลย
กดทุกกดเลย
good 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 หลายๆ good เลยใบบุญว่า good อะไรพ่อ good อะไรดีอ่ะ Good afternoon everyone สวัสดีจ้า Thank you very much for watching สวัสดีจ้า
โอเคปะเดี๋ยวเรา
บ๊ายบาย
ไปนอนกันดีกว่าปะอยากนอนแล้วเด็กอยากนอนแล้ว